สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเชอแตมก็จะมาทำผ้ามัดย้อมนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ก็จะมีผ้าขาว แล้วก็มียาง แล้วก็มีขมิ้นนะคะ แล้วก็มีช้อน แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เรามาดูวิธีทำผ้ามัดย้อมเลยนะคะ พอมัดยางเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อมัดยางกับผ้าอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเทผงขมิ้นกันเลย เทให้หมดไปเลย เติมเกลือค่ะ
เติมไปทำไมคะ
เติมให้มันอยู่กับสีค่ะ ใส่ให้หมดเลย เมื่อเกลือกับสีขมิ้นนะคะ มันละลายแล้วหนูก็จะเอาอันนี้นะคะที่หนูมัดไปแล้วนะคะ ผ้านะคะหนูก็จะเอาไปใส่ในนี้นะคะ 3 นาทีนะคะ
30 นาทีค่ะ
30 นาทีค่ะ ก็แกะยางให้หมดเพื่อไปตากแดด เมื่อเราทำผ้ามัดย้อมเสร็จ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนสวยไหมคะ